แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับก็ topic วันนี้ ส่วนตัวอยากรับบำเหน็จไปลงทุนเพราะมันเงินเรา รับบำนาญต้องสุขภาพดีถึงจะคุ้มอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด หัวข้อ topic วันนี้แชร์มาจากคลิปวิดีโอ ถ้าปล่อยให้ประชาชนเลือกบำเหน็จบำนาญได้ตามใจก็จะเละครับอ่าก็มีการแชร์ความคิดความเห็นของเขาว่า ส่วนตัวอยากรับบำเหน็จไปลงทุนนะครับ เพราะมันคือเงินเราบำนาญรับต้องสุขภาพดีถึงจะคุ้มนะครับถ้าตามความเห็นของแอดมินเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าบำนาญเนี่ยนะครับประมาณอยู่ประมาณสี่ปีกว่าๆมันก็ได้เงินที่เราส่งนะครับประกันสังคมมาแล้วนะสี่ปีกว่าๆนะครับห้าปีเนี่ยถือว่าถือว่าได้ไอ้ที่ส่งไปทั้งหมดแล้วกลับคืนมานะครับ แต่แน่นอนแหละว่าบางคนอยากรับบำนาญเพราะเหตุผลหนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือการนำไปต่อยอด เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จในด้านการเงินเมื่อเรา อยู่ในช่วงอายุนะครับที่เกษียณแล้ว แล้วมีเงินเก็บที่หลักล้านหลัก สองสาม ล้านที่สามารถจะใช้ได้ยามแก่ชราใช้ได้ยามบั้นปลายโดยที่ไม่ต้องกระเบียดเกษียณโดยที่ ไม่ต้องคำนึงถึงถึงเงินในกระเป๋านะเพราะว่ามันมีเงินเยอะนะครับมันน้อยคนมากที่จะเป็นแบบนั้นบางคนเกษียณแล้วหนี้ก็ยังไม่หมดนะหนี้นอกระบบอีกหนี้ในระบบอีกนะครับบัตรเครดิตอีกลูกๆหลานๆอีกต้องเลี้ยงดูเยอะแยะวุ่นวาย เพราะนั้นเขาจึงไม่สามารถที่จะเกษียณด้วยการไม่ทำงานได้นะเขาแน่นอนว่าเขาต้องเกษียณจากการทำงานภาคประจำภาคบังคับแต่ก็ต้องไปทำงานที่หาเลี้ยงชีพนะครับในตอนอายุห้าสิบห้านะซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยด้วยความที่เงินเก็บก็ไม่มีเงินอะไรก็ไม่มีบางทีมันไม่มีเงินในการลงทุนผมก็เข้าใจนะเพราะนั้นไอ้เงินบำนาญประกันสังคมหรือบำเหน็จประกันสังคมเนี่ยถ้าสามารถเลือกได้บางคนอาจจะเลือกบำเหน็จเป็นเงินก้อนแล้วไปจัดสรรเอง เอาเงินบางส่วนไปลงทุนต่อยอดนะครับ หาอาชีพเสริมอาชีพอะไรขายหลังเกษียณ นะครับซึ่งก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะต่อยอดเงินให้มันงอกเงยนะครับเขาก็จะมองในมุมนั้นนะซึ่งไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันน่ะแต่ละคนมันดีไซน์ชีวิตวิถีคิดมัน แตกต่างกันอยู่แล้วเป็นธรรมดาที่เอ่อเป็นธรรมดาที่บางคนอยากจะเลือกบำเหน็จบางคนอยากจะเลือกบำนาญนะครับเพราะนั้นมันก็เลยไม่อาจที่จะ บอกได้ว่าทางไหนดีกว่าแต่ ที่เป็นเรื่องจริงก็คือมันคือเงินเรานั่นแหละที่ส่งประกันสังคมไป เพราะนั้นถ้าเกิดเราจะได้ไอ้เงินเหล่านั้นนะครับกลับคืนมา และเอามันไปต่อยอดมันก็เหมาะสมแล้วนะนะครับ มันก็เหมาะสมนะนะครับ ก็หวังว่าสามขอเนี่ยนะครับจะดำเนินการโดยเร็วนะครับ สามารถอนุมัติขอเลือกขอกู้อะไรเงี้ยได้นะครับ ขอเลือกว่าเป็นบำเหน็จบำนาญ นะครับ คือทางประกันสังคมเองเขาเล็งเห็นตรงนี้ เขาจึงมีการออก ตัว ตัวสามขอมานะครับ อาจจะเป็นเตรียมเป็นร่างแล้วก็รอเสนอรออนุมัตินะครับสามขอมา รอทำ ข้อมูล นะว่าโอเคหรือเปล่ายังไง เพราะนั้นพอออกสามขอมา มันก็จะทำให้เราสามารถเลือกได้ ว่าจะเอาเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ ก็เขาเล็งเห็นแล้วล่ะนะครับ เขาเห็นแล้วล่ะว่ามีบางคนต้องการเป็นบำเหน็จจริงๆนะครับ เพราะนั้นก็รอละกัน นะ เราทำได้แค่รอเนาะ เราทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะครับ ณ ตอนนี้ก็ต้องเอาตามระบบก่อนนะ ได้เป็นบำนาญก็คือบำนาญ นะครับ ได้เป็นบำเหน็จก็คือบำเหน็จเนาะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับ ข้อมูลนะ มีทั้งหมด สาม ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับ สิทธิ โรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับ สปสที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า นะครับ หรือ สี่สิบ นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับ ข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับ สามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ หลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับ เงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับ เกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับ คำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับ มาตรา สามสิบสาม มากมาย เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับ มันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับ หรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับ ยันสุดท้าย ยันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ